ระบบบริหารราชการไทย การบริหารราชการจำเป็นจะต้องมีการดำเนินงานอย่างเป็นกระบวนการ ที่เป็นระบบเป็นขั้นตอนที่ต่อเนื่องตลอดเวลา เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นภายหลังจากการดำเนินงานกิจกรรมนั้นๆ เสร็จสิ้นแล้วจะมีผลกระทบโดยตรงและโดยอ้อมต่อหน่วยงานและประชาชนอย่างหลีกเลี่ยงมิได้ดังนั้น การบริหารราชการจะต้องดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆ หนึ่ง สภาพแวดล้อมทางสังคม เศรษฐกิจ การเมือง และเทคโนโลยี เป็นปัจจัยภายนอกองค์การที่มีอิทธิพลโดยตรงต่อการดำเนินงานขององค์การปัจจัยเหล่านี้ได้แก่ หนึ่งจุดหนึ่ง สภาพแวดล้อมทางสังคม สภาพแวดล้อมทางด้านสังคมมีความซับซ้อนและมีความสำคัญต่อการบริหารราชการ เนื่องจากการบริหารเกี่ยวข้องกับมนุษย์ทั้งภายในและภายนอกองค์การ ความสำคัญของปัจจัยด้านสังคมจึงเห็นได้ชัดเป็นปัจจัยทางด้านสังคม ถูกกำหนดมาโดยวัฒนธรรม ประเพณี นิสัย ความเชื่อ ศาสนา ครอบครัว และสิ่งที่สำคัญต่อการบริหารงานราชการมากที่สุดคือ ค่านิยมของสังคมที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และมีผลกระทบต่อการบริหารราชการอย่างเห็นได้ชัด หนึ่งจุดสอง สภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจ สภาพแวดล้อมทางด้านเศรษฐกิจเป็นตัวแปรที่มีความสำคัญต่อความสำคัญของหน่วยงานราชการเช่นเดียวกับปัจจัยทางด้านสังคม ความสำคัญของปัจจัยแวดล้อมเศรษฐกิจจะเห็นได้อย่างชัดเจนเมื่อมีการจัดงบประมาณ กล่าวคือ เมื่อภาวะเศรษฐกิจเจริญรุ่งเรือง องค์การส่วนใหญ่จะดำเนินงานได้อย่างเรียบรื่น แต่ในกรณีที่ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำแล้วองค์กรส่วนใหญ่จะประสบความยุ่งยากในการดำเนินงาน นอกจากสภาวะทางเศรษฐกิจที่มีอิทธิพลต่อองค์การแล้ว ยังมีปัจจัยด้านต่างๆ อีก เช่น ทรัพยากรทางธรรมชาติ เป็นต้น
หนึ่งจุดสาม สภาพแวดล้อมทางการเมือง ปัจจัยทางการเมืองก็เป็นสิ่งที่นักบริหารองค์การต่างๆ จะต้องพิจารณา ประกอบด้วย นโยบายของรัฐบาล กฎหมายต่างๆ เป็นต้น ถ้าเป็นองค์การในภาคธุรกิจแล้วนั้น นโยบายของรัฐบาลอาจจะเป็นแนวทางในการกำหนดกลยุทธ์หรือปรับกลยุทธ์บางประการขององค์การ รัฐบาลอาจมีนโยบายในการส่งเสริมหรือควบคุมในกิจการบางอย่างก็ได้ ส่วนองค์การรัฐบาลหรือระบบราชการ แล้วแล้วถือว่าฝ่ายการเมืองจะเป็นผู้กำหนดนโยบาย เพื่อให้ระบบราชการนำนโยบายนั้นไปปฏิบัติ ให้บรรลุตามเจตนารมณ์ของฝ่ายการเมือง ซึ่งเป็นตัวแทนของประชาชน หนึ่ง หนึ่งจุดสี่ สภาพแวดล้อมทางเทคโนโลยี นอกจากสภาพแวดล้อมทางสังคม เศรษฐกิจ การเมือง ดังที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้น สภาพแวดล้อมทางเทคโนโลยีก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่มีความสำคัญต่อการบริหารราชการ กล่าวได้ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ทางเทคโนโลยีสื่อสาร หรือที่นิยมเรียกกันว่าอินเทอร์เน็ต ได้ส่งผลกระทบต่อการบริหารภาครัฐโดยตรง ทำให้จำเป็นที่ต้องดำเนินการปฏิรูปกระบวนการและวิธีการบริหารจัดการเสียใหม่ เพื่อให้สามารถทำงานได้อย่างคล่องตัว รวดเร็ว และตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนที่มีหลากหลายได้มากขึ้นอย่างทันท่วงที สอง ปัญหาความจำเป็น ตามความคาดหวังและความต้องการของประชาชน เป็นสิ่งที่สำคัญต่อหน่วยงานราชการจะต้องให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะการบริหารราชการเป็นการจัดทำบริการสาธารณะ ส่งมอบบริการสาธารณะไปสู่ประชาชน ดังนั้น หน่วยงานจะต้องเปิดโอกาสให้ประชาชนได้เข้ามามีบทบาทในการบริหารงานในขั้นตอนต่างๆ ร่วมด้วย อันเป็นลักษณะของการบริหารงานราชการแบบมีส่วนร่วม เพื่อที่หน่วยงานจะได้ทราบปัญหาอุปสรรคและความคาดหวัง รวมทั้งตลอดความต้องการของประชาชน เพื่อนำมาเป็นกำหนดแนวทางในการจัดบริการสาธารณะในรูปแบบของนโยบาย แผน แผนงาน และโครงการตามลำดับ และสามารถส่งมอบไปยังประชาชนได้อย่างบังเกิดสัมฤทธิ์ผลต่อไป สาม กระบวนการบริหารราชการที่ดี การบริหารราชการที่ดีจะต้องเป็นการตอบสนองต่อปัญหาความจำเป็น ความคาดหวังและความต้องการของประชาชน ดังนั้น หน้าที่หลักที่สำคัญของหน่วยงานราชการ ก็คือการใช้ทรัพยากรทางการบริหารได้แก่ สี่ เอ็ม อันประกอบด้วยคน เงิน วัสดุอุปกรณ์ และเทคโนโลยี และวิธีการจัดการ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพอย่างสูงสุด ซึ่งจะต้องใช้กระบวนการที่บริหารที่สำคัญดังนี้
สามจุดหนึ่ง การวางแผนเพื่อการบริหารราชการ การบริหารราชการจำเป็นจะต้องมีแผนในการดำเนินงานเป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจน แผนคือข้อกำหนดที่เป็นแนวทางการดำเนินงานของหน่วยงานรัฐ ซึ่งสอดคล้องการรับรองนโยบายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานดังนั้น แผนจึงเป็นเรื่องของการเตรียมการไว้ล่วงหน้า ซึ่งก่อให้เกิดความสะดวกและง่ายในการควบคุมการปฏิบัติงาน การวางแผนในการบริหารราชการจะประกอบขั้นตอนที่สำคัญ สาม ขั้นตอน ได้แก่ ขั้นตอนแรกคือการกำหนดแผน ขั้นตอนที่สองคือการนำแผนไปสู่การปฏิบัติ ขั้นตอนที่สามคือการติดตามและประเมิน ขั้นตอนแรกคือการกำหนดแผนในขั้นตอนนี้จะประกอบไปด้วยขั้นตอนย่อยๆ หรือกิจกรรมที่ต้องดำเนินการอยู่หลายกิจกรรม เริ่มต้นด้วยการศึกษาปัญหาความจำเป็น และการทำความเข้าใจของประชาชน ซึ่งเป็นกิจกรรมการสำรวจการเก็บข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อให้ทราบถึงความต้องการของประชาชน ในการที่หน่วยงานข้าราชการจะดำเนินการจัดบริการสาธารณะในด้านต่างๆให้ จากนั้น จึงนำไปเป็นข้อมูลประกอบการจัดทำแผนของหน่วยงานเพื่ออนุมัติดำเนิน ขั้นตอนที่สอง คือการนำแผนไปสู่การปฏิบัติกล่าวคือเมื่อแผนผ่านการอนุมัติ หรือผ่านความเห็นชอบของผู้บริหารหรือสภาแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการแปรแผนไปสู่การปฏิบัติให้สอดคล้องตามที่กำหนดไว้ในแผนเพื่อให้บังเกิดผลเป็นรูปธรรม โดยการแปรแผนเป็นโครงการหรือกิจกรรมเพื่อส่งมอบบริการสาธารณะต่างๆ ให้แก่ประชาชนต่อไป ในขั้นตอนนี้อาจจะต้องสร้างการยอมรับจากเจ้าหน้าที่ของรัฐ รวมถึงประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับ ขั้นตอนที่สาม คือการติดตามและการประเมินผลเป็นขั้นตอนสุดท้ายของกระบวนการวางแผน โดยการติดตามเป็นเรื่องที่จะต้องกระทำอย่างสม่ำเสมอระหว่างการจัดทำบริการสาธารณะ เพราะถือว่าเป็นการควบคุมตรวจสอบหรือกำกับดูแลหรือการดำเนินการจัดหาและส่งมอบบริการสาธารณะด้านต่างๆ ให้แก่ประชาชนเป็นไปอย่างมี สามจุดสอง การบริหารองค์การเพื่อการบริหารราชการกล่าวได้ว่า การบริหารองค์การภาครัฐ ภาษาราชการเรียกว่าการแบ่งส่วนราชการ ซึ่งการแบ่งส่วนราชการจะต้องมีการจัดแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบของส่วนงานต่างๆลดหลั่นกันไปตามลำดับตั้งแต่กระทรวงทบวงกรมกองแผนกต่างๆ อันเป็นการแบ่งแยกหน้าที่เฉพาะอย่างให้กับส่วนงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องเพื่อให้สามารถดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในปัจจุบันการแบ่งส่วนราชการของประเทศไทยแบ่งออกเป็นสามส่วนดัง หนึ่ง การบริหารราชการส่วนกลางแบ่งออกเป็นสี่ส่วน คือ สำนักนายกรัฐมนตรี กระทรวงหรือทบวง ซึ่งมีฐานะเทียบเท่ากระทรวงทบวง ซึ่งสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีหรือกระทรวงและกรมหรือส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่นและมีฐานะเป็นกรมซึ่งสังกัดหรือไม่สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี กระทรวงหรือทบวง สอง การบริหารราชการส่วนภูมิภาค แบ่งออกเป็นสองส่วน คือ จังหวัดและอำเภอ ส่วนตำบลและหมู่บ้านนั้นไม่ได้เป็นการบริหารราชการส่วนภูมิภาค หากแต่เป็นองค์การปกครองตามกฎหมายว่าด้วยลักษณะปกครองท้องถิ่น สาม การบริหารราชการส่วนท้องถิ่น แบ่งออกเป็นสี่ส่วน คือ องค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล และองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น รูปแบบพิเศษมีสองหน่วยงาน คือ กรุงเทพมหานครและเมือง
สาม จุดสาม ภาวะผู้นำเพื่อการบริหารราชการ ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐจะต้องมีคุณลักษณะของการใช้ภาวะผู้นำและความสามารถในการจูงใจเพื่อให้บุคคลที่รับผิดชอบในงานต่างๆ สามารถปฏิบัติงานได้ บรรลุตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์ของงานที่ตั้งเอาไว้อย่างมีประสิทธิภาพ ความสำเร็จในการบริหารราชการจึงขึ้นอยู่กับความสามารถของผู้บริหารในการนำพาหน่วยงานไปสู่เป้าหมายและวัตถุประสงค์ที่องค์กรตั้งไว้ ดังนั้น ผู้บริหารหน่วยงานราชการจำเป็นต้องมีผู้ที่มีความรู้ที่เหมาะสมกับบทบาทหน้าที่รับผิดชอบ มีความรู้อย่างเพียงพอในการวิเคราะห์ วินิจฉัย เนื้อหาสาระในลักษณะงานของราชการมีทักษะที่เหมาะสม กล่าวคือควรมีทักษะที่มีความสำคัญต่อการปฏิบัติงานและการนำทีมงาน ได้แก่ ทักษะในการวางวิสัยทัศน์ ทักษะในการชี้แรงจูงใจ ทักษะในการทำงานอย่างเป็นทีม และทักษะในการสื่อสารและมีคุณลักษณะชีวิตที่เหมาะสม เช่น ควรเป็นคนที่เที่ยงธรรม ยุติธรรม กล้าหาญ มีมนุษยสัมพันธ์ต่อความรู้สึกของผู้อื่น ซื่อสัตย์ เปิดเผย จริงใจ มีคุณธรรม มีความรับผิดชอบ มีความภักดีต่อองค์กร
สามจุดสี่ การควบคุมตรวจสอบเพื่อการบริหารราชการ การควบคุมตรวจสอบจะเป็นเรื่องของการกำกับติดตามตรวจสอบการดำเนินงานในเรื่องต่างๆ โดยอาจจะดำเนินงานก่อน ระหว่าง หรือหลังการดำเนินงานกิจกรรม ว่ามีปัญหาอุปสรรคด้านใดบ้าง เพื่อจะได้แก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆเหล่านั้นได้อย่างถี่ถ้วน เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล การควบคุมการบริหารราชการอาจแยกออกเป็นสองส่วน คือการควบคุมภายในวงราชการ และการควบคุมภายนอกวงราชการ ดังนี้ หนึ่ง การควบคุมภายในวงราชการ เป็นการควบคุมตามลำดับของสายการบังคับบัญชา และการควบคุมโดยหน่วยงานของรัฐต่างๆ ซึ่งการควบคุมตามลำดับของสายการบังคับบัญชาจะเป็นการควบคุมโดยผู้ที่มีตำแหน่งที่อยู่ในระดับสูงกว่า ควบคุมดูแลการปฏิบัติงานของผู้ที่อยู่ในตำแหน่งต่ำกว่าไปตามลำดับตั้งแต่นายกรัฐมนตรี รองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรี ปลัดกระทรวง อธิบดี ผู้อำนวยการกอง หรือหัวหน้ากอง หัวหน้างาน ไปจนถึงผู้ปฏิบัติงาน ส่วนวิธีการควบคุมตามลำดับของสายการบังคับบัญชามีอยู่หลากหลายวิธีการแล้วแต่จะเลือกใช้ตามความเหมาะสม เช่น การใช้งบประมาณควบคุมโดยจัดสรรงบประมาณตามผลงานที่ได้รับ หรือการควบคุมโดยรูปแบบอื่น ๆ ได้แก่ การตรวจสอบงาน การประชุม การสัมมนา เป็นต้น ในส่วนของการควบคุมโดยหน่วยงานของรัฐต่าง ๆ ได้แก่ สำนักงานงบประมาณ จะควบคุมดูแลการจัดสรรงบประมาณประจำปี สำนักงานเงินตราแผ่นดินดูแลใช้เงินให้เป็นตามระเบียบของทางราชการ สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน กอ พอ เป็นการนำการควบคุมการบริหารทรัพยากรบุคคลส่วนราชการต่าง ๆ เป็นต้น สอง การควบคุมภายนอกวงราชการ เป็นการควบคุมโดยบุคคลหรือกลุ่มบุคคลจากภายนอกวงราชการ ซึ่งมีหลากหลายกลุ่มด้วยกัน ได้แก่ การควบคุมโดยสื่อมวลชน ในแง่ที่ดำเนินการเผยแพร่ข่าวสารต่าง ๆ ของทางราชการให้ประชาชนได้รับทราบ โดยเฉพาะกรณีการทุจริต ประพฤติมิชอบ เสมือนเป็นกระจกเงาสะท้อนภาพของวงราชการ นอกจากนั้นแล้วยังมีบุคคลหรือกลุ่มบุคคลจากภายนอกวงราชการอื่น ๆ อีก ได้แก่ การควบคุมโดยพรรคการเมืองที่มีบทบาทสำคัญในการวิพากษ์การทำงานของรัฐบาล การควบคุมโดยรัฐสภาโดยการตั้งกระทู้ถามในกิจกรรมต่าง ๆ ที่รัฐบาลดำเนินงาน เพื่อที่รัฐบาลจะชี้แจงเพื่อความกระจ่างในการทำงาน และการควบคุมโดยประชาชน ด้วยการร้องเรียนหรือร้องทุกข์ต่อนายกรัฐมนตรีหรือหน่วยงานต่าง ๆ ของรัฐบาล ในสิ่งที่ตนประสบกับปัญหาเดือดร้อน เพื่อต้องการให้หน่วยงานของรัฐบาลดำเนินการแก้ไขปัญหา
ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการบริหารราชการ เป้าหมายของการบริหารราชการ คือการปฏิบัติราชการเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชน การบริหารราชการที่มีประสิทธิภาพ จะต้องเกิดจากการใช้ทรัพยากรต่างๆ ได้แก่ คน เงิน วัสดุอุปกรณ์ และเทคโนโลยี โดยจะต้องใช้อย่างประหยัด ก่อให้เกิดผลิตภาพที่คุ้มค่าต่อการลงทุน และบังเกิดประโยชน์สูงสุดต่อส่วนรวม ทั้งนี้จะต้องมีการลดขั้นตอนและระยะเวลาในการปฏิบัติงาน เพื่ออำนวยความสะดวกและลดภาระค่าใช้จ่าย ตลอดจนยกเลิกภารกิจที่ล้าสมัยและไม่มีความจำเป็น ส่วนการบริหารราชการที่มีประสิทธิผล จะต้องปฏิบัติราชการอย่างมีวิสัยทัศน์เชิงยุทธศาสตร์ เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของประชาชน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่าย การปฏิบัติตามภารกิจให้บรรลุวัตถุประสงค์ขององค์การ มีการวางเป้าหมายการปฏิบัติงานที่ชัดเจน และอยู่ในระดับที่ตอบสนองต่อความคาดหวังของประชาชน สร้างกระบวนการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบและมีมาตรฐาน มีการจัดการความเสี่ยงและมุ่งเน้นผลการปฏิบัติงานเป็นเลิศ รวมถึงมีการติดตามประเมินผลและพัฒนาปรับปรุงการปฏิบัติงานให้ดีอย่างต่อเนื่องครับ